สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Palm 16อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำมะพร้าวนะครับ ลูกมะพร้าวที่มันได้แตกหน่อออกมานะครับ เราวันนี้จะมาทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็ดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำยังไง เราไปติดตามกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนที่เราต้องมีนะครับคือ1ลูกมะพร้าวนะครับ ลูกมะพร้าวที่มันได้แตกหน่อแบบนี้นะครับ หรือว่ามันมีรากออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีพร้า1อันนะครับ แล้วก็เป็นมีดคัตเตอร์นะครับ ใช้แค่2อย่างนะครับ แล้วก็ลูกมะพร้าว1ลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการปอกเปลือกลูกมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปปอกกันเลยนะครับ เวลาปอกลูกมะพร้าวนะครับ มันก็จะปอกยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีรากแล้วนะครับ เราก็พยายามปอกค่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้รากมันขาดนะครับ ขาดได้แต่ว่าห้ามขาดเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการปอกกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะปอกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้รีบอะไรมากมายนะครับ เพราะผมไม่ต้องการให้รากมันขาดนะครับ เห็นไหมครับทุกคน มันก็จะมีรากพวกรากฝอยแบบนี้ครับ พยายามอย่าให้มันขาดนะครับ รากใหญ่แบบนี้ขาดไม่เป็นไรนะครับ แต่ย้ายรากฝอยสีขาวนี้ขาดนะครับ ก็ พยายามปอกเบาๆนะครับ มันค่อนข้างแกะยากหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงบริเวณนี้มันก็มีรากได้งอกออกมาแล้วนะครับ เราก็พยายามแกะเบาๆนะครับ มะพร้าวที่ผมหามานะครับ ก็หาได้ทั่วไปตาม ใต้ต้นนะครับ หาไม่ยากนะครับ ลูกมะพร้าวที่มันแตกหน่อแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรากแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้มันแตกหน่อมาสักนิดก็ได้นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ผมก็จะ ปล่อยให้มันมีใบสัก5ใบนะครับ ขึ้นไปถึงจะมาทำนะครับ เห็นไหมครับ รากใหญ่พวกนี้ขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าให้รากพวกขาวๆเล็กๆแบบนี้นะครับ อย่าให้มันขาดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนพยายาม ตรงนี้นะครับ อย่าให้มันหักออกจากลูกหรือว่าขาดออกไปนะครับ เพราะว่าของผมก็จะทำแบบโชว์ลูกแบบนี้นะครับ แบบสวยงามเอาลูกไว้นะครับนี่ครับทุกคนหลังจากปอกเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ พวกรากใหญ่แบบนี้ผมก็ไม่ต้องการนะครับ ก็จะตัดออกนะครับ ก็จะไว้อยู่นิดเดียวนะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ1นิ้วหรือ2นิ้วนะครับ ที่เหลือก็ตัดทิ้งไปนะครับ ไม่ใช้นะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ผมตัดก็จะไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าบ้านใครมีกระดาษทรายอะไรก็ ใช้มาขัดลูกมะพร้าวก็ได้นะเผื่อให้มันได้สวยงามขึ้นนะครับ แต่วันนี้ของผมก็ไม่ขัดก่อนนะครับ เพราะว่า จะไว้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาขัดวันหลังนะครับ นี่ครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะครับของผมนะครับ ก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ แล้วก็มาทำการกรีดที่กิ่งมันนะครับ เราจะกรีดที่ใยพวกนี้มานะครับ กรีดพวกใยพวกนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็กิ่งที่ ไม่มีใบพวกนี้นะครับ เราก็จะตัดให้สั้นลงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการกรีดนะครับ ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ แล้วก็มาทำการกรีดกันเลยนะครับ ไอ้กิ่งที่ว่ามันไม่มีใบแบบนี้นะครับ เราก็ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดมานะครับ เราก็จะตัดให้สั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ1นิ้วได้นะครับ เว้นไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องพึ่งเอาออกนะครับ ไอ้พวกที่เป็นเปลือกพวกนี้เราก็ตัดออกให้หมดเลยนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ ก็พยายามกรีดเบาๆนะครับ อย่าให้มันโดนกิ่งมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ พวกแบบนี้ก็เอาให้หมดเลยนะครับ เวลาที่เราจะกรีดลงไปนะครับ ก็กรีดเบาๆนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไปโดนกิ่งพวกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นรอยดำนะครับ ก็กรีดเบาๆนะครับ ไม่ต้องลงไปให้ถึงเนื้อนะครับ ก็ควรระมัดระวังนะครับกรีดเบาๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยหมดนะครับ แต่พวกกิ่งที่ว่ามันตายแล้วก็ดึงออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไว้นะครับ ไว้เฉพาะกิ่งที่มันยังสดอยู่นะครับ พวกใยพวกนี้ออกไปนะครับ แล้วก็กรีดได้เสมอกิ่งมาเลยนะครับ กรีดออกไปเลยนะครับ เราไม่ต้องการนะครับ พวกที่เป็นใยสีน้ำตาลพวกนี้ก็เรากรีดออกให้หมดเลยนะครับ กรีดลงมาก็ ให้ถึงกิ่งที่เราตัดก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดออกไปเลยนะครับ เนี่ยทุกคนพอกรีดเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราทำการ หางมันออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็กรีดกิ่งต่อไปนะครับ ทุกคนอาจดูไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ ก็บางทีอาจจะดูไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับ กิ่งที่2เราก็กรีดออกแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ พยายามแบะออกมาข้างนะครับ ตัดลงมาเลยนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ระวัง กิ่งมันหักด้วยนะครับ แล้วก็ดัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็วิธีการดัดก็เริ่มดัดจากใบมันที่ใบมันนะครับ ก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ กดแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัดลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อว่าให้กิ่งมันงอลงนะครับ นี่นะครับแบบนี้ครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ 2กิ่ง กิ่งแรกกับกิ่ง2นะครับ อย่าไปดัดมันแรงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักนะครับ แล้วก็มันจะเป็นรอยดำนะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่2ใบใช่ไหมครับ แล้วก็กรีดพวกใยพวกนี้ออกนะครับ แต่ไม่ต้องดึงออกนะครับไว้ไปแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยอดมันจะหักนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ง้างมันออกมานิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพื่อว่าให้ใบ แรกของมันนะครับ ได้แตกออกมานะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกรีดมันแบบนี้นะครับ โอกาส ที่มันจะแตกใบใหม่มามันช้ามากนะครับ เราเลยต้องช่วยมันนะครับ ช่วยในการกรีดนะครับ กรีดพวกใยนี่ออกให้มันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ บางคนก็จะเอาไปลงกระถางนะครับ ใส่ดินนะครับ เวลาใส่ดินก็ ใส่ให้พอชมรากนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แต่ของผมลูกนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปจุ่มน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ทุกคนหากระป๋องแบบนี้มา1กระป๋องนะครับ ก็ ใหญ่หรือเล็กก็ขึ้นอยู่กับลูกมะพร้าวของเรานะครับ ถ้าลูกมะพร้าวเหมือนของผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณขวามือนะครับ ก็เราหากระป๋องที่อยู่ประมาณขวามือหรือว่าใหญ่กว่าขวามือก็ได้นะครับ เพื่อที่ให้ลูกมะพร้าวตั้งลงไปบนขวากระป๋องได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้รากของเรานะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะครับ เวลาเราตั้งก็ตั้งให้อยู่ประมาณแบบนี้นะครับ ให้รากของมันนะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่ลูกมะพร้าว ดูไร้ค่านะครับ เพราะว่าเรามาทำแบบนี้นะครับ ก็มีราคาขึ้นนะครับ แล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ ลูกมะพร้าวเราก็อันเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ดูสวยขึ้นดูมีค่าขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ ทุกคนก็ให้เก็บไว้ที่ร่มนะครับ โดนแดดได้นะครับ แต่อย่าให้โดนแดดแรงนะครับ ก็เดี๋ยวลูกมะพร้าวมันจะแตกนะครับ ถ้าใคร กลัวลูกมะพร้าวแตกนะครับ ก็ใช้ผ้านะครับ ผ้าที่ไม่ใช้เลยนะครับ ก็มาห่อลูกมะพร้าวได้นะครับ กันลูกมะพร้าวมันแตกนะครับ ส่วนของผมนะครับ ผมก็จะไว้ที่ร่มนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไว้สักประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ แล้วก็มาแต่งมันใหม่นะครับ ก็มากรีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาทำการขัดลูกมะพร้าวด้วยนะครับ คลิปของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ